นักท่องเที่ยวและสายชิมกาแฟ แห่เช็คอิน บ้านแพสะแกกรังคาเฟ่ ร้านกาแฟเปิดใหม่สุดเก๋ ที่ตั้งอยู่บนเรือนแพกลางแม่น้ำสะแกกรัง จังหวัดอุทัยธานี กลายเป็นกระแสในหมู่นักเดินทาง ที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศลอยน้ำ พร้อมจิบกาแฟและชมวิถีชีวิตชาวแพแบบใกล้ชิด ร้านกาแฟแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เลขที่ เก้าสิบ ถนนคลองสะแกกรัง ตำบลอุทัยใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี มีจุดเด่นคือการดัดแปลงเรือนแพไม้เก่าแก่ที่มีอายุนับร้อยปี ให้กลายเป็นคาเฟ่ลอยน้ำ โดยยังคงรักษาโครงสร้างดั้งเดิม และกลิ่นอายของเรือนแพชาวบ้านไว้อย่างกลมกลืน ทั้งมั่นคงและสวยงาม เจ้าของร้านเผยว่า บ้านแพสะแกกรังคาเฟ่ให้บริการเครื่องดื่มและขนมหลากหลายประเภท พร้อมเปิดพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพ จิบกาแฟ ท่ามกลางบรรยากาศแม่น้ำสายสำคัญของเมืองอุทัย โดยรอบรายล้อมไปด้วยเรือนแพของชาวบ้านกว่าร้อยหลัง ซึ่งถือเป็นชุมชนเรือนแพที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวาย มาสัมผัสวิถีชีวิตริมสายน้ำ พร้อมกลิ่นหอมกรุ่นของกาแฟ ในมุมถ่ายภาพสุดชิลที่กำลังฮอตฮิต
แพเก่าเป็นแพไม้สักทั้งหลังนะคะอ่าเจ้าของบอกว่าประมาณร้อยปีเราก็เลยคิดว่าจะเอามาทำเพื่ออนุรักษ์แพนี้ไว้ ถ้าเกิดเป็นเมนูนะคะ เราพยายามแบบหลากหลาย เพราะว่าคนท่องเที่ยวเนี่ยทานเยอะอย่างเช่นกาแฟ หรือว่าเครื่องดื่มแบบชื่นใจสมูทตี้หรือว่าจะเป็นพวกชา พวกอ่า healthy ต่างๆ ที่ก็เตรียมรับรองไว้ เพราะว่าเรามีหลากหลายมากค่ะ ถ้ามาจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ขอฝากร้านกาแฟเล็กๆนะคะ ที่บ้านแพสะแกกรังค่ะ อยู่ติดกับจะบอกว่าตรงข้ามกับวัดพิชัยอ่าใกล้กับศาลากลาง ใกล้กับศูนย์วงเดือน ใกล้กับตลาดของพี่นะมีสองแพเป็นโฮมสเตย์ของน้องสาว แล้วก็ตัวของพี่เองทำเป็นร้านกาแฟนะคะ มาง่ายค่ะ เห็นวัดพิชัยแล้วก็ตรงข้ามค่ะ มาจอดรถได้เลยค่ะ แล้วก็เดินมานิดเดียวร้อยเมตรค่ะถึงค่ะ หรือว่าทางเรือก็ได้นะคะ ทางเรือนี่ตอนนี้ช่วงนี้ลูกค้าเรือมาเยอะมากค่ะ
อ๋อมามา
มาค่ะ
อ๋อมาจากทางเรือเนี่ยนะแล้วแล้วก็ขึ้นมาทางแพเราเนี่ย
ค่ะ มาทางเรือค่ะ ใช่ค่ะ ได้ทั้งบนบกและทางเรือค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
อ๋อครับ